แต่ประเด็นคือในเสียงเนี่ยคุณบอกว่าให้เห็นชอบครับมันก็เลยดูเหมือนกับเฮ้ยคุณไปเอาทีมที่แบบชาวบ้านเขาชอบเนี่ยมาออกหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาถือว่ากระบวนการต่างๆรัฐธรรมนูญเกิดปัญหาและในส่วนที่คือการถูกตัดตลอดดังนั้นเราต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญสร้างโอกาสให้กับประชาชนและกระบวนการแปลกประหลาดก็จะได้หายไปส่วนคุณจตุรนต์ฉายแสงทำคลิปเรื่องนี้กับทีมศรทองได้เห็นคลิปแล้วเป็นสิ่งที่น่า
บัดนี้เป็นครั้งที่เก้าสิบเอ็ด
มาก น่ารักเปิดโอกาสให้เยาวชนมีส่วนร่วมแต่ในทางที่
ตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์พุทธศักราช
ที่เรา
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นายพัชรธรรมปาโมทย์
แน่ใจนะ
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
ว่าเขาเนี่ย
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
อันนี้
และเป็นอาจาริยบูชา
เพราะ
แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา
เพราะ
ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
จตุรนต์ต้องออกมาชี้แจงว่า ไปสั่งหรือไม่สั่ง
ชุมนุมเทวดา
ขณะเดียวกันในคลิปเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะเป็นคนผิวปากเลยนะ แต่คุณอาการอะไรเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ
สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตะเต จันตาริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตารุวานาคาหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะละถะระวิสเม ยักขะคันธพนาคา ติณทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมภทันตา บทสวดนมกสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุโกนาโถอัตตายสัพพะปรินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุโกนาโถหิตายสัพพะปรินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุโกนาโถสุขายสัพพะปรินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเคนะสัทธิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกราตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิบริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสักขจะ อัคโทจตุนังสุทาวาสกายกนังเทวนังเอตระโหสิเอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตา ภิกขุสักเคนะสัทธิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกราตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิบริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสักขัญจะ ยานุนามยาปิยนะภควาเตนุปสักกมายามาอุปสักกมิตวาภควโตสันเกปจักทังปัสเสยามาติ อังคโทตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวะปุริโสสามิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวาพหัง สามิเชยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปรโตปตุรังสุ อังคโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันเกอิมังคทังอภสิ มหาสมโยปวนัสมิงทวกายสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปรทิสังคติ อาคโทปราเทวตาภคโตสันเกอิมังคทังอภสิตลาภิกโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถิวเนตานิคเหตวตะอินทรียนิลคติปันทิตติอัคโทปราเทวตาภคโตสันเกอิมังคทังอภสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจมาเนชาเตจาเรติสุทาวิมาลาจักขุมตัสสุนตาสุสุนาคติ อัคโทปราเทวตาภคโตสันเกอิมังคทังอภสิเยเกจิพุทธังสนังกตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อัคโทภควาภิกขุ อามันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกราตุสุเทวตาสันนิบริตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสกัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัเทวตา สันนิบริตาเอสุเสยยปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัเทวตาสันนิบริตาภวิสันติเสยยปิไมหัง เอตริอาจกิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิ ตังสุนัตถสานุกังมนสิกาโลทภาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตนะวจะ สีโลกะ มนุ มนุกัสสามิยถามัวตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตา ปุถุสีหวัสนินาโลมหาสาภิสัมพุโนโอตตามนัสสะสุทธาวิปัสสนามานาวิลาพริโยปริจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโต อามันติสัทธาสาวเนสนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุง สุดวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุรุยานังอมนุสสนาทัสนังอัปเปเก สตมาทักคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสาสมาทักซุงอัปเปเกนันธมาทักคุงทิสาสภาอุภาอหุงตัจจสัพพังอภิญญายาววกิตวานัชกุมาตโตอมริสัทธาสาวเนสนิรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิติสามิเคเลอนุปุปโส สัตตสหัสสาวายคาภุมากเปนวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมทามานาภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ชาสหัสสาหิมาวตายาคา นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง สาตาคีราติสหัสสยคานรตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปติวนังอิเจเตโสระสัสหัสสยคานรตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปติวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานรตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปติวนัง กุมพีโรราชาคิโกปุรสานิเวสนังยโยนังสาตาสหัสสังยคานังปยิรุปัสติ กุมพีโรราชาคิโกโสภะกสปติวนังปุริมันจติสังราชาธาตระโทปัสสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสาภาหโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุโรหะสัพพสสติยะคะกุมภานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสาภาหโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสาภาหโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสปติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสาภาหโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปติวนัง ปุริมาทิสังทัตตะโททักขิเนนะวิโลโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาพัทธลมานาอัทังสุเวเนกปิลวัฏเวเตสังวายโนมายาวิโนทัสสาอาคูวัจนิกทัสสา มายากุเตนทุเวเตนทุวิทูจะปิโทสหจันทโนกามเสโทจักกินุกันทุนิคัทุจะปนาโทโอปวัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ ติตาเสโนจะคณโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัญเจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคณภาสหราชุพิโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอัฏฐคุณสภานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปยคาสหยติพิยมุนาทัตรัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอลวานโนมหานาโคโสปะคสมติวนังเยนะขาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทจักขุเวยสาเตวนาชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปโนเคมากสีพุทโธสัญญาหิปาจหิ อุปวหยันตานาคาสุปนาสลมังสุพุทธัง
เดียวเท่านั้น ส่วนต่อมาเองเนี่ยตัวคุณจตุรงค์ก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่การแสดง
ชิตาวชิระเถนะสมุทังอสุรสิตาภาตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราหเวคสาเวปจิติสุจิสุจิติจะปะหาลาโทมนุจิงสหสตันจะผลิปุตนัง สัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวะพลิงเสนังลาหุธมุปะขมุงสมายโยธานิภรเตภิกขุนังสมติวนัง อาโปจัตเทวาปัทวิจัตเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัตยัสสะสหเมตตากรุณาไกกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังเวทูจัตเทวาสาลิจัสมาจัตเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานัคตานิปุรคตวาอาคูมันทวาหกาวสุนังวสุวเสโทสักโคปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอัฏฐคูสาภูเทวาชาลมัคคิสขาดิวะริกาจาโรชาจะ อุมมาบุพาริภาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตตาจะเนชกาสุรยารุจิระอาคูอาคูวาสวานิสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมา ขิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอาทักคูหรโยเทวาเยจาโรหิตวสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกุนังสัมปติวนัง สุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทตะขยะปะโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามัตตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกุนังสัมปติวนัง เคมิยตุสิตายามากาตกาจายสัสสิโนลปิกาลามาสัทธาโชตินามาจะอสวา นิมานนารติโนอาคูอัตคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกุนังสัมปติวนังสัทเทเตเทวนิกายสัพเพนะตวนิโนนามันเวนะอาคันชุงเยจันเยสาริสาสหปวุฒาจินมะคิลังโอคตินมัน นมาสวังทักเกโมคตรังนาคังจันทวังอสิตติตังสุภมาปรมัตโตจัปปุตตาทิมันโตสหัสนังกุมโรติโสจัโสปะคัสปติงวนัง สหัสสะพามาโลกนังมาพมาพิเดตติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัสระคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตเส้นเทเทเวสภามะเกมราเสนะอภิกามิปัสสะคาสามายิทังเอถะคาถาพันธะลาเคนะพันธมาตุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจัสสลังกตวานาเพลวังยถาภูสโกเมโคทรยันโตสุวิสโกตถาโสปยุทธวติสังกุโทอสยังวเสตัญจสัพพังอภิญญายาววะคิตวานะจักุมาตโตอมริสถาสาวเนสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชนาดัภิกโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระเยหิปกมุเนสังลมปิชยุงสัพเพวิหิตสังคามาพยติตายสัสสิโน โมทติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ มหาสมยสุตังนิทิตังสตมัง
ผมว่าอาจจะเป้าไปก็โกหก คือผลเลือกตั้งมันไม่เกี่ยวแต่มันคือเรื่องรณรงค์
บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปเรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพมมาชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคคนละโลนนิสัยนิไรสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนหนาดีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีสิ คีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุรคันถัก ชัยยะชัยยะขชโคนัตตุลังสุกุลาภูชังสีหพยคทีปา ชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตะ ชิตะเสนานิปุณสุทธินาดีชัยยะชัยยะสุขสุขชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินัสธาชัยยะชัยยะมกรลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะชัยยะพเมน ทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปรวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจัเวนเตโยจักเวรุโนปิจะอคิวายโยจัปจุนโหกุมารโรทัตตระโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจัสังโฆจัทัสสปาโรจัชยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสัจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาปโมทิตาชัยยตถา พรหมคณาเมสโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสัจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณาเมสโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสัจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณาเมสโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสัจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาปโมทิตาชัยยตถาสุปนาคณาเมสโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริปโตอยังมารัสสัจจปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสัจจปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา สาพามคณาเมสิโนชยันโตพุทธยามูเลสกนังนันทิวัฒโน
ที่มาติดตาม เราพูดตาม
เอวังตวังวิชโยหิเสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสวัฏวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุมุสุขโนสมุหุโตจัตสุยิถังพามาจาริสุพระกินัง กายกัมมังวาจากัมมังพระกินังพระกินังมโนกัมมังปณิทิเตพระกินาพระกินานิกัตวานารปันตเทพระกิเนเตอัฏฐัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโทหาสหสัพเพหิยตพิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสถาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทาลักขตุสัพพสัตตนังลักขตุจินสัสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนรธายุตตกาเลปวัสตุวัสสังวัสสาวลหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวานตุจัสสัพพทา กายสุขาจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง
ธรรมดาไม่แต่ห้าสิบสี่ป้ายเลยนะแต่คุณอาการชอบ คือตอนนี้ถึงแม้ว่านักวิชาการจะบอกมันไม่ผิดเพราะมันไม่ได้เป็นการหนุนพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งแต่มันเหมาะหรือมันไม่เหมาะอาจารย์กลับมา
บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากาปิณิกัสสะอรเมตัตละโคภควาภิกขุอมันตสิภิกขโวติ ภัททันติติเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควาเอตทะวจะอุปัฏฐวาภิกเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติภัตตเปติวิวรติวิภัสติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขชาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติภัตตเปติวิวรติวิภัสติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขชาติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยมตา
ขอให้นโยบาย ทางการเมืองให้
สัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชตวาอภิสมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภัชติอุตตนิกรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิธมโวจะภควา
ที่พูดเยอะๆ
อัตมนาเตภิกขุภควโตภัสสตังอภินันทุนติ
อาจจะเป็นเลิกเป็นโค้ชบอลแล้วไปเตรียมนายกเนี่ยอันนี้บอก
ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยานะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงอดีต ที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยน ต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะเตติตังตังเวพเทกโรติสัตโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
ก็เพียงว่า เหตุการณ์วันนั้นเขาก็ไม่รู้ก็ไม่เคยรู้หรอกว่ามันคืออะไรทำอะไรกันอยู่ แต่ผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่เด็กเด็กก็คือเด็กนะ
บทสวดธรรม สังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ตอนที่เราไม่มีชื่อเสียง
มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพังเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสร็จแล้ว
ประโยชน์ต่อ ในตัวของ
อธิสัสติจากนอนทับปรวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคละอิวะ ประดุจดั่งว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัฏฐวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นเราย่อมดับไป เตสังวุปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจากมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
มีสติปัญญา อย่างเชื่อ
บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตา ทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัสยาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัมปตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตตวคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตตวคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตตวคันติมายะอิติภควา
นโยบายทั่วไปพอได้เป็นรัฐบาลปั๊บพอได้ทำงานการเมืองเสร็จก็ลืมเด็ก ฝากให้ผมก็เป็น
ปฏิทานคาถา หันธรรมยังเทวตาธิปติทนาคาถาโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหาราวสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจามัชฌานวากาจาภิกขโว สารามิกาธานปติอุปสกาคามาจเทสานิคมาเจสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิอัคสัมภวาสังเสรชาตาอัฐโวปปาติกา เนยยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพพหิทุกขสักโลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทาราจัปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธโมสัพพหิธัมมาจาริโน วุธิงสัมปมุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต สปันนาโหตุสัพพหิปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวยสัตตนังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิติติตาจะอรัชชังนิจจรังตุปุตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลังตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพหิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโส
ไม่ได้มีการประสานอะไรก่อนล่วงหน้านะเป็นการเข้ามาแล้วบอกจะขอถ่ายรูปมาให้กำลังใจเด็กๆในขณะที่ฝึกซ้อมเท่านั้น
สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภรปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพารามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพารามิสัพพโส
ว่าตอนนี้ประกาศว่าแปดกุมภา
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนทิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่ นายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกุลวัฒนา และนายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และผู้บูชาทุกประการเทอญ
ก็คือมีกระแสที่ตีกลับเข้ามา มีทั้งคนชอบ มีทั้งคนไม่ชอบ ตอนนี้เองเนี่ย